สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมเส้นทางที่สวยงามนะก็เป็นเส้นทางธรรมชาติ เริ่มจาก สะพานเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดจันทบุรีซึ่งอยู่ในอำเภอท่าใหม่นะ อันนี้เราจะข้ามไปที่ หาดเจ้าหลาวนะ เส้นทางก็ถือว่าเป็นธรรมชาติสวยงามนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่เป็นเส้นทางขึ้นเขา นะ ตรงนี้ถือว่าชันพอสมควรนะ ก็ ข้างๆก็จะเป็น ไหล่เขานะเนี่ย เป็นเส้นทางที่รถวิ่งสวนกัน บรรยากาศแบบต้นไม้นะวิว สวยๆริมสองข้างทางเนี่ยถือว่าสวยงามมากๆเลย การวิ่ง ของรถตรงนี้ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำนะเพราะว่าเป็นทาง ขึ้นเนินบ้างลงเนินบ้าง แล้วก็ มีคดเคี้ยวพอสมควร แล้วก็ต้องระวังรถที่วิ่ง สวนไปมาด้วยนะเนี่ย บรรยากาศสวยงามจริง เราจะเห็นสองข้างทางนะที่เป็น ทางโค้งแล้วก็จะมีต้นไม้สวยๆนะ แล้วก็ มองเห็น ทะเลนะก็นี่แหละ วิ่งเลาะชายเขา สวยงามฮะ นะใครที่มาจันทบุรีมีโอกาสก็ ลองใช้เส้นทางนี้ดูนะ ในช่วงที่ ต่อจากสะพานเฉลิมพระเกียรตินะ เราก็สามารถที่จะไปชมวิวที่ สะพานเฉลิมพระเกียรติด้วยนะชมวิถีการประมงนะของ ชาวบ้านของจันทบุรี แถบอำเภอท่าใหม่นะ มีโอกาสก็ อย่าลืมฮะ ชมวิวสวยๆกันนะ เราวิ่งมาก็จะมา ทะลุบริเวณ ชายหาดนะแถบของหาดเจ้าหลาวเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ